นะครับตอนนี้ก็หลังจากที่ทานอาหารเย็นแล้วเวียดนามแล้วก็ไปขึ้นเขาคอหงนะครับไปไหว้พระพรหมไปไหว้ พระยืนและเจ้าแม่กวนอิมนะครับตอนนี้เราก็ลงมาช่วงนี้ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะครับเราก็จะมา กินตะลุยกินกันยามค่ำคืนร้านแรกเลยที่เราจะมาก็คือนี่ครับ โบเกีย นะฮะโบเกีย ก็อย่างที่ภาษากลางก็เรียกว่าเต้าทึง หรือไม่ก็ อะไรอะบัวลอยน้ำขิงอะไรประมาณนี้นะแต่นี่เป็นภาษาไต้หวัน นะฮะไต้หวันเรียกว่าโบเกียอย่างคนเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมดูว่าจะอร่อยขนาดไหน
นั่งที่โต๊ะได้เลยจ้า
นี่นะครับเห็นไหมนี่กำลังโอ้โห กำลังเสิร์ฟพวกเราเลยนะครับ
แล้วที่ร้านนี่จะสั่งตามสีป้ายนะคะ ขาวฟ้าชมพูม่วงส้มเหลืองเขียวค่ะ
ไอ้ยะ นี่ครับต้องสั่งตามสีป้ายนะ
ใช่ค่ะสั่งตามสีป้ายแต่ละป้ายสีออเดอร์จะไม่เหมือนกัน
ออเดอร์ไม่เหมือนกัน
ค่ะทั้งร้านทั้งสีเขียวมีทั้งร้านมีอะไรใส่หมดเลย เย็นนั้นเป็นน้ำเชื่อมใบเตยร้อนเป็นน้ำขิง
โอ้โหนี่ครับนี่แหละคือความอร่อย
ค่ะ เนี่ยค่ะน้ำขิงที่นี่จะมีแผ่นขิงด้วยนะคะ
มาหาดใหญ่
โอเคแล้วใช้เตาถ่านด้วยค่ะ
พลาดไม่ได้เลยครับ เป็นเตาถ่านแล้วมีน้ำขิงจริงๆ
ใช
นะครับไม่ใช่ใช้ผงนะบางนี่เป็นผงนะ
่
นี่ของเขานี่
เป็นแผ่นขิงพี่
แผ่นขิงเลย
ใช่
เดี๋ยวผมลองสีเขียวครับพี่ร้อน
หนูตักแผ่นขิงให้ดูก่อนค่ะ
นั่น
เนี่ยค่ะ
โอ้โหน้ำขิงครับ
เราต้องซอยเป็นอย่างนี้ค่ะใช่
น้ำขิงนี่เรื่องสุขภาพอะไรบ้างพี่
คือ
ระบาย
ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ คือแก้ร้อนใน
แก้ร้อนในนะครับแก้ร้อนใน
ใช่น้ำขิงมันร้อนจริงแต่มันแก้ร้อนในนะที่เจ็บคอเหงือกบวมอะไรนี่กินน้ำขิงหาย
โอ้โหแล้วยิ่งช่วงนี้โควิดนี่สบายเลย
อ๋อยิ่งดีเลยค่ะมันได้ร้อนคอค่ะโควิดมันตัวร้อนค่ะ
ไล่โควิดเลย ไล่โควิดเลย อ๋อนี่ครับ
มันชอบเย็น
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงพี่
เปิด5 โมงจ้าปิด3 ทุ่มครึ่งค่ะน้องได้แล้ว
โอ้ถ้าใครจะมานะครับ3 ทุ่มนี่ปิดแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่ตรงนี้จุด
เส้นสุภาษาลังสรรค์หน้ามูลนิธิต้องเสียเส้นตึง
หน้ามูลนิธิ เสี้ยนตึง พูดก็ไม่ค่อยถูก
ไม่ได้พี่ศูนย์วิทยุกู้ภัยอยู่ที่นี่เลยค่ะ
โอเค นะครับ โอ้คนเยอะเดี๋ยวเราไปชิมดีกว่าไป
ค่ะไปนั่งโต๊ะเลยจ้ะ ไม่ก็โต๊ะนั่นแหละ8-9 คน
ขยะเปียขยะเปียนี้เมื่อนี้ขยะเปีย ยังไม่ได้สั่ง
โอเคเดี๋ยวนะ
อ๋อ
พี่รับอะไรดีหรือ
นมครกพี่นมครก